ธุรกิจแฟรนไชส์โก๋นักบินเกิดขึ้นในช่วงยุคโควิดนะครับ วัตถุดิบหลักของเราเนี่ยนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐธร ชื่อเล่นชื่อหนุ่มนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยนักบินอาวุโส บริษัทการบินไทย ขับเครื่องบินแบบ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliners และเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์โก๋นักบินครับ ธุรกิจแฟรนไชส์โก๋นักบินเกิดขึ้นในช่วงยุคโควิดนะครับ ซึ่งในช่วงยุคโควิดเนี่ยได้รับผลกระทบมากมายหลายอาชีพ นักบินก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ทำให้รายได้ของครอบครัวขาดหายไปเยอะ ช่วงที่ผมหยุดบินเนี่ยผมก็หาธุรกิจที่จะเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวนะครับ ก็เลยสนใจทำปาท่องโก๋ เนื่องจากว่าช่วงนั้นเนี่ยปาท่องโก๋ของบริษัทการบินไทยมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากครับ ประกอบกับตัวผมเองเนี่ยได้ทานปาท่องโก๋ตัวเนี้ยตั้งแต่เริ่มเข้าทำงาน แล้วก็ตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศหลายประเทศเลย ได้มีโอกาสไปชิมปาท่องโก๋ที่เมืองจีน ไชน่าทาวน์ของออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่คล้ายกับปาท่องโก๋ตัวอื่นๆที่ประเทศยุโรปครับ เลยคิดทำสูตรของตัวเองขึ้นมา โดยวัตถุดิบหลักของเราเนี่ยนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส ที่สำคัญปาท่องโก๋เราไม่ใส่แอมโมเนียนะครับ โก๋นักบินเนี่ยมีความกรอบนอกนุ่มในที่สำคัญไม่ใส่แอมโมเนียอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับ ด้านนอกของปาท่องโก๋เนี่ยจะมีความกรอบเหมือนปาท่องโก๋ทั่วไป แต่ด้านในเนี่ยจะมีความนุ่มเหมือนโดนัท เช่นเดียวกันกับสังขยานะครับ สังขยาของโก๋นักบินเป็นสังขยากะทิสดไม่ใส่สารกันเสีย มีทั้งรสมันม่วงชาไทยและใบเตยนะครับ dip ช็อกโกแลตของโก๋นักบินเป็นช็อกโกแลตพรีเมียมนำเข้านะครับผม ทานคู่กันฟินเป็นอย่างมากนะครับ กำลังการผลิตต่อวันนะครับ เราสามารถผลิตได้เท่าที่ลูกค้าต้องการเลยครับ ตอนนี้ก็อย่างต่ำ หนึ่งหมื่น ตัวต่อวันนะครับ โก๋นักบินมี สี่สิบหก สาขาทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ทางแอป Robinhood หรือ ไลน์ แมน ได้ครับ ที่สำคัญเนี่ยเราเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบสินค้าขายดีของแอป Robinhood ในเดือนมิถุนายนเลยนะครับผม แฟรนไชส์เนี่ยนะครับ โก๋นักบินนะมีจุดมุ่งหมายอยากจะขยายแฟรนไชส์ให้ได้มากที่สุดทั่วประเทศเลยนะครับ ซึ่งแฟรนไชส์โก๋นักบินสามารถสร้างกำไรให้แก่ลูกค้าแฟรนไชส์นะครับ สามหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือนเลยนะครับผม สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากโก๋นักบินนะครับ ให้ลูกค้าได้ลองชิมนะครับผม ถ้าใครสนใจทำแฟรนไชส์โก๋นักบินสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หรือกดไลค์กดแชร์ Facebook เพจหลักของโก๋นักบินนะครับ ชื่อว่าโก๋นักบินเพจบริษัท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ